Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟจะให้ไพ่ guideline นำทางนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอก อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้บ้างในตอนนี้เราลองมาดูกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ลูกดวงมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าช่วยสับไพ่เสียงเบาๆหน่อยนะคะ อันเนี้ยก๊อฟคิดว่ามันขึ้นอยู่ที่คุณแล้วแหละนะคะก๊อฟทำแบบนี้ของก๊อฟมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว การสับไพ่ การดึงไพ่ของก๊อฟนะคะ มันต้องเปลี่ยนที่คุณนะคะ ไม่ได้ให้มาเปลี่ยนที่ก๊อฟ คุณก็แค่หรี่เสียงโทรศัพท์คุณลงเท่านั้นเองนะ คุณต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณในทุกๆเรื่องอะค่ะ มันอาจจะทำให้ชีวิตคุณมันเปลี่ยนแปลงบ้างก็ได้นะคะ อย่าใช้ทัศนคติหรือความคิดด้านลบของตัวเอง อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลว่าทุกคนจะต้องทำตามที่ตัวเองต้องการนะ ลองเปลี่ยนวิธีคิด ลองเปลี่ยน mindset เผื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ สำหรับบางคนถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ที่ติงมาเรื่องการสับไพ่เสียงดังนะ ก๊อฟก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง เพราะการสับไพ่มันต้องมีเสียงอยู่แล้วนะคะ คุณก็หรี่เสียงโทรศัพท์คุณลงเท่านั้นเลยเนาะ ต้องขอโทษคนอื่นด้วยนะคะ ที่แบบว่าเป็นลูกดวงที่น่ารัก คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ บางน้อยคนเจอสักประมาณ100คนเจอสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีทัศนคติด้านลบจริงๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องแบบขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ พลังงานอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่เดท เด็กถือถ้วย ไนท์ถือถ้วย Devil นะคะ 2ถ้วย Justice 4ดาบ เด็กถือเหรียญ 8ไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับ 3ไม้เท้า ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า จักรวาลหรือโชคชะตา กำลังจะเหวี่ยงใครบางคนที่เขาทิ้งคุณไป หรือที่เลิกลากับคุณไปแล้วกลับมาในชีวิตคุณนะคะ เหมือนคุณกับเขายังไม่ได้หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันนะคะ ยังมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่ ยังมีบุญวาสนาร่วมกันอยู่นะ คือมีทั้งบุญมีทั้งกรรมอ่ะ เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่2ถ้วยแล้วก็ไพ่เดวิลเขามาด้วยกัน นั่นหมายความว่าสถานการณ์ความรักของคุณมันยังไม่ได้จบสิ้นลงแค่นี้ มันยังมี part ต่อไป แต่ต้องรอเวลารอ perfect timing นะคะ ไพ่กำลังจะเตือนคุณให้คุณเตรียมความพร้อมบางอย่างนะ คนที่คุณกับเขาอะไพ่เดทเห็นไหม กับ Justice อาจจะหย่าร้างกันไปแล้วก็ได้ เลิกลาด้วยการทำผิดต่อกัน การไปมีบุคคลอื่น การไปมีบุคคลที่3 การมีมือที่3 การนอกกายนอกใจ การเดินทางผิดหลงผิดหรือความสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบกันไป นิ่งกันไป อยู่ดีๆหายกันไปก็ได้ โดยที่ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร บางคนเลิกกันโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุต้นตอปัญหามันเกิดมาจากอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า จักรวาล โชคชะตา Wheel of Fortune นะคะกำลังจะจัดสรรกำลังจะเหวี่ยงให้คนคนนี้ที่เขาทิ้งคุณไปแล้ว หรือคุณเดินออกจากความสัมพันธ์มา กลับมาในชีวิตคุณนะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อจากเขาในไม่ช้านี้ นะคะ ในไม่ช้านี้นะ เร็วสุดเนี่ย ในช่วงประมาณ 3-8 วัน นะคะ ช้าสุด 3-8 เดือน 3 สัปดาห์ 8 สัปดาห์ก็ได้ หรือช่วงปลายปีนะสำหรับบางคนก็เห็นไพ่ปลายปีตั้งแต่ประมาณ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ที่มีเกณฑ์ที่คนคนนี้โชคชะตาจะเหวี่ยงเขากลับมา แต่บางคนจะเร็วนิดนึง นะคะ บางคนเร็วๆนี้แหละ เขาจะติดต่อมา เพราะเขายังไม่สามารถ ปลดระวางเรื่องคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะ เลิกคิดเรื่องคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะหมดรักคุณได้ คือเขาพยายามลืมนะที่ผ่านมาเหมือนเขาพยายามทำใจ พยายามที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ พยายามที่จะจบกับคุณ พยายามที่จะนิ่งกับคุณ แต่เหมือนกับ เขาไม่สามารถที่จะด้วยพลังงานของ ดวงชะตาด้วยแหละ เหมือนดวงคุณยังมีบางสิ่งบางอย่างติดพันเกี่ยวพันกันอยู่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในส่วนลึกความ deep ทางจิตวิญญาณ soul connection นะคะ ความรู้สึกที่เหมือนกับแบบว่า เลิกกันแล้ว แต่ว่ายังตัดใจจากกันไม่ขาด ยังเลิกกันไม่ได้ ยังรู้สึกดีต่อกัน ยังมีพลังงานการอยากที่จะกลับมารักกัน อย่าติดต่อ อย่าสื่อสาร บางคนนะคะ อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่แล้วด้วยซ้ำนะคะ บางคนมีคนอื่นอยู่ แต่เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณน่ะ พลังงานคืออาจจะมีบุคคลอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ แต่เขายังอยากกลับมาในชีวิตคุณ ในขณะที่บางพลังงานเขาอาจจะกลับมาในวันที่เขาเคลียร์ตัวเองทุกอย่างแล้ว แล้วเขาจะกลับมารักกับคุณก็เป็นไปได้ นะคะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาแก้ไขในอดีตที่ผิดพลาด ในข้อผิดพลาดของตัวเอง ในสิ่งแย่ๆที่เขาเคยกระทำไว้กับคุณ ในสิ่งที่ไม่ดี นะคะ หน้าไพ่เขาตอนนี้เป็นหน้าไพ่ที่เหมือนกับคนแบบ พยายามที่จะ ลืมเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่คุณกับเขาเลิกกันนะ แต่พอเวลา ยิ่งลืมก็เหมือนกับยิ่งจำอ่ะ มันเหมือนกับยิ่งทำให้มารู้สึก อยู่ข้างในใจลึกๆว่ายังคงผูกติดอยู่กับคุณนะ ทำใจให้ลืมเท่าไหร่ก็ลืมไม่ได้ หลายๆคนอย่างน้อยๆนะ แค่ได้แบบ ติดต่อมาได้ส่งข้อความมาคุณจะอ่านหรือไม่อ่านก็ไม่เป็นไร คุณจะตอบหรือไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แต่เขาเชื่อว่าอย่างน้อยๆอ่ะเดี๋ยวคุณจะต้องเห็นข้อความเขา หรือบางคน อาจจะใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อื่น โทรมาหาคุณแล้วไม่พูดอะไรก็มีนะ โทรมาฟังเสียง ขอแค่ได้ยินเสียงก็ได้อะไม่เห็นหน้าก็ไม่เป็นไร คุณจะไม่ได้กลับมาหาเขาก็ไม่เป็นไร นะคะ เพราะสถานการณ์บางพลังงานเขายังติดพันติดความสัมพันธ์อื่นอยู่ หรือยังติดพันธะภาระบางอย่างอยู่ที่ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ แต่เขาคิดถึงคุณ แล้วการกลับมาของคุณกับเขาก็เหมือนกับการที่กลับมาชดใช้กรรมกันที่หลงเหลือกันด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนบางคนกลับมาใช้พลังบุญที่ยังคงเหลือร่วมกันอยู่ส่วนหนึ่งเช่นกัน นะคะ แต่หน้าไพ่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะมีการกระเถิบนะ กระเถิบพัฒนาสถานะหรืออาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาเคียงข้างกันอีกก็ได้ แต่ระยะเวลายังคงต้องรอคอยกันอยู่ นะ แต่ก็คิดว่ามีทั้งคนที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และมีทั้งคนที่ อาจจะต้องรอเวลาที่ก๊อฟบอกไปช่วงจังหวะเวลาเดือนไหน เวลาไหนตามนั้น นะคะ คนคนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าอยากได้รับโอกาส อยากแก้ไข อยากขอโทษ อยากที่จะบอกกับคุณว่า ตลอดระยะเวลาที่เขาแบบ ทำให้คุณกับเขาต้องพังกันจบกันเลิกลากันไป ไม่มีวันไหนเวลาไหนเลยสักวันหนึ่งที่เขาจะลืมคุณได้ ไม่มีช่วงไหนเลยที่เขาจะสามารถทำใจให้ตัดจากคุณได้ นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไกลแต่ใจเขาไม่เคยห่างไปจากคุณนะ ใจเขายังคงผูกติดอยู่กับคุณ ใจเขายังคงรักคุณ ใจเขายังคงปรารถนาในตัวคุณ มีทั้งความรัก มีทั้งความผูกพัน มีทั้งความเสน่หา มีทั้งความหึงหวง คือมีทุกอย่าง มีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกมากๆ นะคะ แล้วพอเหมือนกับยิ่งคุณเลิกกันไปนานเท่าไหร่ ยิ่งห่างกันมากเท่าไหร่ คนคนนี้กลับยิ่งรู้สึกแบบอยากได้คุณกลับคืนมามากเท่านั้น แล้วก็ทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ เป็นหน้าไพ่ของคนที่รู้สึกว่า มีความแบบ ละห่อละเหี่ยใจอะนะคะ คือถึงแม้ว่าเราจะจบแต่ใจเขาไม่ได้เปลี่ยนไปจากคุณเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณเองบางคนก็อาจจะกำลังย้าย direction ไปสนใจกับสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นรักครั้งใหม่ หรือไปมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองก็ตามนะ แต่ ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันระหว่างคุณกับเขาที่จะตัดจบกันง่ายๆโดยปริยายอะ มันเป็นพลังงานที่ดูเหมือนจบจริงๆนะ เดทเนี่ยคือจบจริงๆจบแบบ 100% จบแบบถาวรเลยนะ สำหรับบางคนคือจบกันชนิดที่ว่า ไม่อยากจะเจอหน้าไม่อยากจะเผาผีกันด้วยซ้ำ เพราะเคยสร้างความโกรธความแค้นกันไว้ค่อนข้างมากสำหรับบางคน แต่คุณเชื่อไหมว่าบางที เราก็ไม่สามารถที่จะหนีโชคชะตาบางอย่างที่เราจะต้องเจอได้เนาะ ก็อาจจะต้อง วนเวียนกันกลับมาเจอกันและกันอีกในอนาคตในชีวิตของคุณกับเขา นะคะ เนี่ยคือพลังงานไพ่ที่กำลังสื่อสารกับคุณ นะคะ คนที่คุณ เลิกกันไปแล้วนะ เน้นย้ำเลยที่เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว นิ่งกันไปแล้ว หักดิบ หักล้าง หย่าร้าง ตัดจบกันไปแล้ว โชคชะตา กำลังจะเหวี่ยงเขากลับมา ในไม่ช้านี้ บางคนก็อาจจะเป็นช่วงปลายปี บางคนในเร็วๆนี้เลยอะ ไม่นานด้วย หลักวันหลักสัปดาห์นี้เลย นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟจะลองขยายไพ่ให้ดูแล้วกันนะว่า แล้ว แนวโน้มสถานการณ์ ถ้าเขากลับมาจริงๆอะนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะเป็นยังไงคะ 6ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ10เหรียญนะคะ 3ดาบนะ Tower 9ถ้วย 4เหรียญ Strength นะคะ 1ดาบ 4ไม้เท้า แล้วก็ Temperance นะคะ กลับหัวกลับหาง เวลาจบก็จบแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเหมือนกันเนาะ แต่บทเวลาจะกลับมาก็กลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะกลับมาแบบคุณไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวค่ะ กลับมาแบบที่คุณงงๆ อยู่ดีๆกลับมา อยู่ดีๆทักมา อยู่ดีๆมาโผล่ตรงหน้า มาหาที่บ้าน นะคะ หอบเสื้อผ้าเสื้อผ่อนกลับมาหาคุณเฉย จริงๆนะ บางคนมาหน้าบ้านคุณเลยนะ บางคนมาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ มาเจอครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือมาหาคุณที่ทำงานคุณระวังให้ดีนะ อยู่ดีๆคนคนนี้จะมาแบบ มายืนตรงหน้าคุณหรือมายืนอยู่หน้าที่ทำงานมานั่งรอคุณ ถามว่าแนวโน้มสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ จะเป็นยังไงถ้าในกรณีเขากลับมา ก็คิดว่า มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆ ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิต เป็นสามีภรรยา เป็นคนรัก ส่วนใหญ่นะคะ ก็ขออนุญาตใช้คำว่าส่วนใหญ่ จะเป็นส่วนน้อยที่อาจจะ กลับมาแล้วไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะใครคนใดคนหนึ่งติดความสัมพันธ์อยู่หรือติดความสัมพันธ์ใหม่แล้วทั้งคู่ นะคะ แต่ถ้าคุณกับเขา ต่างคนต่างโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวมาเป็นแฟนมาเป็นคนรักเป็นคู่ชีวิต แต่ก็จะมีบางพลังงานนะ ที่ถึงแม้ว่า เขาหรือคุณจะติดความสัมพันธ์อื่น หรือเขายังมีคนอื่น หรือคุณจะไม่มี เขาก็จะพยายามกลับมาดึงคุณเข้าไปเป็น third party เหมือนเดิม หรือกลับมาดึงคุณเข้าไปอยู่ในวังวนของรักสามเศร้าเราสามคน เหมือนเดิม บางคนจะสมหวังมีความสุขเลยแหละ เพราะว่าสถานการณ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่บางคนเขาจะกลับมาครอบครองคุณให้ได้อะไม่รู้แหละ จะมีใครหรือไม่มีคุณจะมีคนอื่นแล้ว หรือเขาจะมีใครแล้ว แต่ฉันจะฝืนน่ะ ฉันจะต้องมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตให้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม มันก็จะเป็นพลังงานของคนที่แบบไม่ยอม สเตรนจ์ฉันจะอยู่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอให้ได้ จะอยู่เป็นหอกข้างแคร่อยู่แบบเนี้ย ถ้าฉันไม่ได้ครอบครองก็ต้องไม่มี คุณก็ต้องไม่มีใครที่จะได้ครอบครองคุณเพียงคนเดียว เขาจะต้องขออยู่ในชีวิตด้วย เผลอๆบางทีเขาอาจจะมาเป็นคนที่ซ้อนคุณหรือคุณอาจจะไปเป็นคนที่ซ้อนเขาก็ได้ อันนี้คือบางพลังงานส่วนน้อยนะ แต่ส่วนใหญ่อะคุณจะได้กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นการเริ่มต้นกันใหม่ มาเป็นความสุขของกันและกันนะคะ จริงๆ9ถ้วยมาขยายกับ6ถ้วยมันเป็นความสำเร็จเป็นความสมหวังที่คุณกับเขาพยายามฝ่าฟัน หรือเขาพยายามสู้มา หรือคุณพยายามอดทนกับเขามา ก็มีเกณฑ์ชะตาที่คุณกับเขาจะได้สมหวังกัน สุดท้ายแล้วนะคะ ในขณะที่การกลับมาของเขาและคุณนะ ก็เชื่อเลยว่าช่วงแรกคุณอาจจะยังคงแบบมีความร้อนระอุอยู่อะยังมีบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่พอใจ ยังมีบางอย่างที่คุณรู้สึกยังไม่ได้ดั่งใจ ยังไม่อยากให้กลับมา ยังไม่อยากที่จะเหมือนเดิม แต่จนแล้วจนรอด เขาก็สามารถที่จะพยายามเอาชนะใจคุณจนได้อะค่ะ จนให้คุณเปิดใจอนุญาตให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตดังเดิมนะคะ คือคนคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะวนเวียนในชีวิตคุณ จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณน่ะนะคะ ยังคงเปิดใจให้เขาเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดในอ้อมแขนของคุณ ยังเข้านอกออกในบ้านคุณได้ หรือยังเข้านอกออกในในชีวิตคุณได้ คือเขารู้สึกว่า บางครั้งความคิดของเขาอาจจะมีความคิดที่เห็นแก่ตัวไปบ้างเหมือนกันนะ เหมือนกับแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกักความสัมพันธ์ให้คุณอยู่กับเขาแบบเนี้ย อันนี้ก็ต้องบอกกันนะว่ามี2พลังงานที่อยู่ในหน้าไพ่นะ พลังงานที่กลับมาแล้วดีเลย เปลี่ยนแปลงเลย หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ กับพลังงานที่กลับมาแล้ว เพราะความรู้สึกที่ทิ้งไม่ได้ เลิกไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ยังรัก ยังผูกพัน ยังหลงไหล ยังหึงหวง แต่ตัวเองก็ไม่ยอมปล่อยอีกมือนึง อีกคนนึง ตัวเองก็ยังคงแบบไม่ได้เคลียร์ตัวเอง นึกออกไหมคะ แต่ก็จะมาพยายามอยู่ในชีวิตคุณให้ได้อะ เนี่ยแหละมันเป็นพลังงานประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขาถ้าเขากลับมามันจะค่อนข้างเป็นไปในรูปแบบพลังงานประมาณนี้ นะคะ มีโอกาสที่จะ กลับมาแล้วบางคนน่ะ มีโอกาสทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไร เพราะบางคนที่เขากลับมาคือเขายังไม่ได้ยอมเคลียร์ตัวเองไงคะ แต่เขาทำใจยังไม่ได้นึกออกไหม ปัญหามันยังคาราคาซัง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาที่ในเมื่อปัญหามันยังอยู่ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็จะเกิดการระหองระแหงใจกันอีก นะคะ พังกันอีกได้เช่นเดิม นะ คือหน้าไพ่เขาเป็นหน้าไพ่ที่เหมือนกับแบบว่า บางสิ่งบางอย่างมันเป็นในเรื่องของโชคชะตา เป็นเหมือนความลับสวรรค์ ซึ่งเราอะแทบจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า ไปทางเราสรุปมันจะลงเอยยังไงแน่นอน สรุปมันจะดีหรือมันจะไม่ดี นะคะ เพราะว่ามีทั้งสองพลังงาน อ่ะทีนี้เดี๋ยวก็มาสรุปให้ดีกว่า ดูบทสรุปแล้วกันนะ ดูเป็นแนวทางนะคะ แต่ต้องสัญญากันก่อนนะว่า คุณจะไม่คิดมาก ไม่ว่า บทสรุปมันจะออกมายังไง เพราะนี่ไม่ใช่พลังงานดวงคุณ 100% นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม มันเป็นพลังงานของ หลายๆคนรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วบทสรุปห้ามอินห้ามซีเรียส โอ้ ติดมาหลายใบเลย Tower มาอีกแล้วเนาะ ไพ่ใต้สำรับ <laughs> เป็น10ถ้วยมาซะด้วยอะ เอายังไงล่ะทีนี้ เจ็บก็เจ็บแสนเจ็บนะ ทรมานก็แสนทรมาน แต่ บางทีก็หนีกันไม่พ้นนะ คู่ของคุณเนี่ย คือจะพังกันหลายรอบมากๆเลยอะ จะมีปัญหากันหลายรอบมากๆเลย นะคะ ขนาดบทสรุป10ถ้วยยังตามมาอยู่เลยอะ นั่นหมายความว่าแน่นอนโอกาสในการที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัวมีสูงมาก บอกเลยว่ามีสูงมากๆนะคะ แต่หน้าไพ่ก็คือว่าปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน กว่าที่จะถึงจุด10ถ้วยอะ ปัญหาโอ้โห มากมายก่ายกอง ความสัมพันธ์ต้องค่อยๆบ่มเพาะกันไปเรื่อยๆ พัฒนากันไปเรื่อยๆ ช่วยกันแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะ พอแก้ปัญหานี้ได้อะไปเจอปัญหานู้นต่อ พอจบปัญหานี้คนนี้ไปสร้างปัญหาต่ออีก ไม่จบไม่สิ้น แล้วถามว่า อย่างที่ก๊อฟบอกอะค่ะ แล้วเขาก็ไม่ยอมไปจากคุณนึกออกไหม แต่การไม่ไปของเขามันเป็นในเรื่องของ Destiny ด้วยอะค่ะ มันไม่ได้เป็นแค่เพราะการที่บางทีอะ ทั้งคุณและเขาอยากจะเลิกกันแทบตายเลย อยากจะจบ อยากจะพอ อยากจะแค่นี้แล้วไม่ไหวแล้ว แต่ก็ดันต้องวนกลับมาอีก เลิกกันไม่ได้อีก บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่นำพาเหวี่ยงคุณทั้งคู่ให้กลับมานะ คุณอาจจะเป็นทั้งคู่เวรคู่กรรมคู่บุญคู่บารมีกันมานะคะ สร้างเวรกรรมมาด้วยกันก็ต้องมาชดใช้กัน พอหมดเวรหมดกรรมอาจก็ มีพลังบุญที่จะมีความสุขกันได้ในบั้นปลายชีวิต ก็รู้สึกว่าครอบครัวคุณหรือความรักของคุณน่ะ ในอนาคตระยะยาว กว่าที่จะถึงจุดเนี้ย นะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างใช้ระยะเวลานานหลายปีมากๆ ในช่วงระหว่าง 5-7 ปี บางคนนะ กว่าที่ความสัมพันธ์คุณมันจะลงเอยนานจริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคุณไป โอ้โห เป็น 5 ปี 7 ปี ไม่ได้ขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นบางคน คือเขายังคงอยู่ในชีวิตคุณ แต่ความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่น ความสัมพันธ์มันผีเข้าผีออก คุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวทะเลาะกัน เดี๋ยวหักหลังกัน เดี๋ยวพังกัน เดี๋ยวจบกัน แล้วก็หายกันไป ต่างคนต่างไปแยกย้ายกัน เริ่มต้นชีวิตใหม่ พอนานไป พอถึงจังหวะเวลา คุณกับเขากลับกลายเป็นถูกเหวี่ยงมาให้อยู่ด้วยกัน เนี่ยหน้าไพ่มันคือเป็นแบบเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ความรักคุณตอนนี้นะ มันเหนือการควบคุม มันเหนือความคาดหมายมากๆเลย คุณก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามวาระเวลา เป็นไปตามโชคชะตามันละกัน นะคะ เป็นไปตามสิ่งที่จักรวาลเขาจัดสรรมาแล้วกัน ถ้าใช่ ก็คือใช่ ถ้าเขาไม่ใช่ วันใดวันหนึ่งโชคชะตาก็จะเหวี่ยงเขาไปจากชีวิตคุณ แต่ถ้าหน้าไพ่วันนี้คือเขาจะเหวี่ยงกลับมา เขาจะเหวี่ยงกลับมา ไพ่บอกว่า คุณก็เตรียมตัวรับมือแล้วกันนะ ว่าคุณจะ เอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามีแนวโน้มสูงมากๆนะคะ ประมาณ 60-70% ที่มีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะกลับมา แต่มันยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ ลงตัว 100% นะ การกลับมาในช่วงแรกเขาอาจจะพฤติกรรมดีขึ้น แก้ไขได้มากขึ้น แต่เหมือนดวงคุณมันยัง ดวงชะตามันยังมีความเป็นคู่กัดกันอยู่ ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ยังลงเอยกันไม่ได้ 100% กลับมาแล้วก็อาจจะต้องพังไปกันอีก พังไปกันอีก ก็กลับมากันอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้ นะคะ รอบนี้ก็จะอยู่กันยาวๆไปเลย นะ หน้าไพ่คือประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มาดู Oracle กัน อุ้ย หล่นมาทั้งปึก หยิบไพ่ติดตลอดเลย มือก๊อฟมันลื่นนะคะ แล้วมันแบบเหมือนหยิบไพ่มันไม่ติดมาใบเดียว มันติดมาหลายใบ หรือว่าบางทีก็อาจจะเป็น ประโยคที่ จักรวาลอยากสื่อสารกับคุณจริงๆก็ได้นะ <laughs> นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณจงเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่น ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถมีความรักที่ดีได้ในอนาคต นะคะ ไม่ว่าจะกับคนคนนี้หรือจะกับใครก็ตาม แต่ทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดี มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นะคะไพ่บอกให้คุณเรียนรู้ที่จะให้อภัยให้ได้ก่อนในตอนนี้ เรียนรู้ที่จะให้อภัยกับตัวเองก่อนอันดับแรก อย่าโทษตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรมา อย่าโทษตัวเองว่าเป็นเพราะเราไม่ดี หรือเราเป็นเพราะเราทำ ไม่ต้องโทษตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเสมอ เมื่อให้อภัยกับตัวเองได้แล้ว จงเรียนรู้ในการให้อภัยกับผู้อื่น ให้อภัยกับเขา ให้อภัยกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณจะได้ความสบายใจอันดับแรก เมื่อเรารู้จักให้อภัยนะคะ คนคนนี้ในอนาคตเขาจะมีการมาขออภัยขอโทษจากคุณแน่นอน เขาจะ transform กลับมาแน่นอน เขาจะกลับมามี commitment กับคุณ เขาจะกลับมาทำอะไรบางอย่างให้คุณกับเขาได้เป็นฝั่งเป็นฝากัน ความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่มีการจบกันไปแล้วที่คุณคิดว่ามันตายกันไปแล้ว เหมือนกับไม่ได้จากตายนะ แต่คุณจากเป็นกันไปเรียบร้อยแล้ว จบกันเพียงเท่านี้และชาตินี้ จริงๆแล้วมันยังไม่ได้จบเลยค่ะนะคะ ชาตินี้ก็ยังไม่ได้จบกันนะ เหมือนกับยังมีภาคต่อไป ยังมีเรื่องราวสตอรี่ต่อไปแน่นอนในอนาคต นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ เดี๋ยวมาดูข้อความค่ะข้อความเขาอยากบอกอะไรคุณ ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขา แต่ใจฉันยังคิดถึงคุณ มีเรื่องบุคคลที่3 เห็นไหม คุณคือภรรยา สามีคือพ่อและแม่ของลูกในอนาคตของฉัน คุณคือความสุขความหวังความฝันคือคำตอบของหัวใจ ครอบครัวฉันเพื่อนฉันคนรอบข้างฉันมีอิทธิพลต่อความรัก ฉันยังรักมั่นคงจริงจังจริงใจคิดถึงห่วงใยคุณเสมอ ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณ เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง อยู่สร้างความทรงจำที่ดีไปด้วยกันนะ ให้โอกาสและให้อภัยฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย ฉันอยากมาขอโทษคุณแต่อีโก้ของฉันสั่งห้ามเอาไว้ ความคิดคำพูดของคุณบางครั้งก็มีผลกับความรู้สึก ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมดใจที่มีมอบให้แค่เธอ บางคนเขาอาจจะไม่ได้นอกใจคุณ แต่เป็นเพราะคุณและเขาไปกันไม่ได้หรือมีตัวแปรอื่น ฉันอยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่าฉัน เพราะฉันยังไม่ดีพอ คู่ควรกับคุณ ฉันกำลังได้รับผลกรรมกับสิ่งที่เคยทำไว้กับคุณ เวลาที่ทะเลาะกันไม่ได้คุยกันฉันเหงาและทรมานมาก ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเราต่างพยายามทำดีที่สุดแล้ว โปรดฟังฉันอธิบายก่อน ฉันมีความจำเป็นและเหตุผลบางอย่าง ฉันขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว อยากให้เราค่อยๆพูดจากัน ไม่ชอบการทะเลาะและใช้อารมณ์และทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะเก็บรักษาด้วยหัวใจของฉัน นะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้เวลานี้นะ ก็รับพลังงานกันไปนะ ต่างคนต่างบริบท ต่างคนต่างรูปแบบความสัมพันธ์นะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะคะ กดของขวัญของรางวัลให้ก๊อฟได้ กดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks สนับสนุนช่องก๊อฟได้นะคะ ใครที่สนับสนุนช่องก๊อฟมาก๊อฟขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอให้คืนกลับไปสู่คุณนะคะ พันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ